สวัสดีครับ คิมคนอีสานครับ มื้อนี้มาปล่อยวาวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง วาวตัวใหม่ครับพี่น้อง จุฬาครับ เมตร 30ครับ เอามาลองครับ ยังไม่เคยปล่อยนะครับวาวตัวนี้ เพิ่งเฮ็ดเสร็จครับ มากับเซียนเปิดคือเก่าแล้วครับ นี่ครับสภาพ เพิ่งเฮ็ดเสร็จใหม่ๆครับพี่น้อง ยังบ่ฮู้ว่าจะขึ้นบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง ยังบ่ได้ลองเลยครับวาวตัวนี้ นี่เป็นครั้งแรกครับ บ่ฮู้ว่าจะขึ้นบ่ครับ มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ว่าจะขึ้นบ่ครับ เป็น ปีกอ่อนนะครับตัวนี้ ปีกบ่ค่อยแข็งครับ มาลองปล่อยตอนเช้าครับพี่น้อง 9 โมงกว่าครับตอนนี้ นี่ครับ ตะเว็นก็สูงเติบแล้วครับ มาลุ้นเบิ่งครับพี่น้องว่าจะขึ้นบ่ครับ ยังไงพานเปิด ได้เชือกไปหม่องเก่าเฮาหมดแล้วครับข้างๆงัวหมดครับ เดี๋ยวเราเซียนเปิดมัดเชือกก่อนครับพี่น้อง ให้เซียนเปิดมา เป็นผู้โยนคือเก่าครับ ครับเซียนเปิด มัดเชือกบ่าวอยู่ครับ ครับ เซียนเปิดกำลังมาแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ขึ้นก็ เบิ่งกันครับพี่น้อง เพราะว่าวาวตัวนี้ ยังไม่เคยได้ลองเลยครับ ติดเสร็จก็เอาออกมาเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวให้เซียนเปิดเป็นผู้โยนคือเก่าครับ มาเบิ่งว่าสิขึ้นบ่ครับพี่น้อง เป็นวาวปีกอ่อนนะครับ เอา ลองเบิ่ง ขึ้นบ่ ไปแล้วครับพี่น้อง ไปแล้วครับ โอ้ไปหาตะเวนพอดีครับ คนครับพี่น้อง ไปแล้วครับ ขึ้นบ่ หนักขางหนึ่งครับพี่น้อง หนักหรือจังได ครับ ตึ้งโอ้โหลงแล้วครับพี่น้อง <laughs> เป็นอย่างน้องครับพี่น้องเดี๋ยวแก้ไหมครับ หนักหัวหรือเปล่า เอาไหมครับพี่น้อง เอาไหมครับพี่น้อง เอาเบิ้ง เห็นปะ เอาไหมเอาไหมดึงไหม
หนึ่งสองสาม
เอาเบิ้ง ไปบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ ใช่ละ ใช่ละบ่าวขอบคุณครับพี่น้อง แก้ไหมล่ะครับบ่ฮู้ว่าจะไปบ่เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวนี้ เชือกเขาก็บ่ได้ปล่อยยาวเลยครับพี่น้อง ขอบคุณครับไปละครับ ลมบ่ค่อยไอ้นิ่งเลยครับพี่น้องลมเป็นหัวคือเก่ามาเป็นบาทเป็นบาทครับ อุ้ยเกือบลง ไปแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว คิมคนอีสานกับเซียนเปิดสิลองไปปล่อยเชือกออกกันนะครับ พอเบา อยู่บ่สูงครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เซียนเปิดแกะเชือกแล้วครับผุนครับเบาเขาครับพี่น้อง เซียนเปิดเป็นผู้ ไล่เชือกออกอีกครับ เป็นวาวปีกอ่อนครับพี่น้อง ลมบ่แห้งกะอยู่ได้อยู่ดอกครับ มาลองเทสครับ เบิ่งว่า ถึงลมจะเป็นจังไดครับพี่น้อง ให้เซียนเปิดปล่อยเชือกออกอีกก่อนครับ มีอาการหมุนกว้างอยู่ครับพี่น้อง เจอลมแห้งครับ ไปอยู่ครับ ขอบคุณครับบ่าวห้องครับพี่น้อง ท่านใดเข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง คือเก่าแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามให้กับช่องคิมคนอีสานนำด้วยครับ ขอบคุณครับพี่น้อง แซวหาลมครับ ถ้าปล่อยลมเบาๆนี่ได้อยู่ครับจุฬาตัวนี้เป็นจุฬาปีกบ่แข็งครับปีกอ่อนครับ แต่ว่าถ้าเจอลมนรกนี่บ่ไหวครับ นี่ครับสภาพบาวเขาครับ ถือว่าขึ้นครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก็เนาะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ